ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการแก้ปัญหาของ โตโยต้า เวลไฟร์ ครับ ก็คันนี้ปี 2019 ครับ อาการที่เป็นกันบ่อยก็คือแอร์ตู้หลังออกเป็นลมร้อนครับ หรือว่าเป็นลมฮีเตอร์ครับ ก็รถรุ่นนี้จะเป็นกันบ่อยครับ จะเป็น กันช่วง อากาศเย็นๆครับ ก็อาการนี้เกิดจาก servo air เสียครับ ตัวคุม อากาศภายในตู้หลังเนี่ยครับ อยู่บริเวณ ข้างๆตู้แอร์ฝั่งข้างหลังเนี่ยครับ ก็ช่างเรากำลังถอดหรือออกมาเปลี่ยนครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้ครับ ตัว servo air ก็ท่านใดมีรถรุ่นนี้แล้วเกิดอาการแบบนี้สามารถนำรถเข้ามาแก้ปัญหาที่ร้านได้ครับ ก็ใช้เวลาในการทำก็ไม่นานครับ สามารถนั่งรอได้เลยครับ ครับวิธีการแก้ปัญหาอาการนี้ ก็จะทำได้2แบบครับ คือวิธีแรกคือ เปลี่ยน servo ตัวที่มีปัญหาครับ ก็ถ้า ลูกค้างบจำกัดก็สามารถตัด ตัว servo ตัวนี้ทิ้งได้เลยครับ ก็ตัดการทำงานของระบบลมร้อนครับ ก็ใช้แต่ลมเย็นครับ ก็สามารถเลือกได้2ทางครับ แต่คันนี้ ลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยน มอเตอร์ servo ครับ ครับนี่ตัว servo ครับตัวเดิมครับที่เสียครับ ครับก็มาดูตัวมอเตอร์ servo ครับตัวใหม่ ก็เป็นอะไหล่แท้เดนโซครับ รหัสตัวเดียวกับที่ศูนย์ครับ ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ตัวเล็กๆครับ ของแท้แน่นอนครับ เราก็รับประกันให้ลูกค้าด้วยครับ ขั้นตอนในการใส่กลับคืนครับ ครับก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ เราก็อยู่ในช่วงการ test ครับ ตอนนี้แอร์หลังก็กลับมาเย็นปกติแล้วครับ ไม่มีลมร้อนออกมาปนแล้วครับ ก็ อาการนี้คือ servo air เสียครับ ก็เอาผ่านเวลไฟก็ใช้ร่วมกันได้ครับ 2 รุ่นนี้ ตั้งแต่ปี 2015 ขึ้นไปครับ ก็ท่านใดใช้รถรุ่นนี้แล้วเกิดปัญหานี้ก็นำรถเข้ามาแก้ไขที่ร้านได้ครับ ก็ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ โทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม